สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูที่ทำมาจากปลาแซลมอนมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือแซลมอนนักเก็ตครีมชีสนะคะสำหรับเมนูแซลมอนนักเก็ตครีมชีสนี่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของทอดอะค่ะนำแซลมอนไปทอดแล้วก็สอดไส้ด้วยครีมชีสเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำแซลมอนนักเก็ตครีมชีสกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย อันนี้จะเป็นค่อนข้างเยอะนิดนึง ส่วนอ่าแนนอธิบายข้างบนนี้ก่อนละกัน จะเป็นแป้งสาลีค่ะ อันนี้เราจะเอาไว้ชุบตัวปลาแซลมอนนะคะ เกล็ดขนมปังค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเนื้อปลาแซลมอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้เป็นชิ้นนักเก็ตเล็กๆกัน ครีมชีสค่ะ เกลือค่ะ พริกไทย อันนี้ก็มายองเนสค่ะ แล้วก็หอมใหญ่สับค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแซลมอนนักเก็ตครีมชีสนี่มันทำยังไงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกในการทำแซลมอนนักเก็ตครีมชีสนะคะ อันนี้แนนจะเริ่มผสมครีมชีสก่อนนะคะ จะเป็นตัวที่ยัดไส้ในแซลมอน เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ครีมชีส หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ไปดู shelf ที่แบบขายชีสขายนมอะไรอย่างเงี้ยก็มายองเนสค่ะ หอมใหญ่สับเลย ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆไม่ยาก เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนิดนึงก็ได้นะคะ นี่เลย เกลือเราใส่นิดเดียวพอเพราะว่าตัวมายองเนสค่อนข้างมีรสชาติที่เค็มอยู่แล้ว พริกไทยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหั่นตัวปลาแซลมอนกันค่ะ โอเคเลย ค่ะ เมื่อกี้เราก็ทำตัวไส้ครีมชีสไปเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แนนจะมาหั่นตัวแซลมอนค่ะ อันนี้มันจะมาเป็นชิ้นขนาดนี้ใช่ป่ะคะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ หัดเอาแบบขนาดพอดีคำ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ตัดตรงกลางออกหน่อยนะคะ เพื่อเราจะได้สอดไส้ครีมชีสของเราเข้าไปได้ กระแทกหน่อย ตัดแบบไม่ต้องขาดนะคะ เอาแค่แบบ พอใส่ไส้ได้แบบเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวแนนจะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งละกัน นี่ประมาณนี้ให้พอใส่เข้าไปได้ เดี๋ยวแนนขอทำทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนก็หั่นปลาแซลมอนให้เป็นชิ้น นี่มีรูแบบนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยหน่อย ไปที่ปลาแซลมอน แล้วก็เดี๋ยวเราจะยัดตัวครีมชีสนะคะ ใส่ลงไปในรูเลย หาช้อนที่เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ ใส่ลงไป โอเค ประมาณนี้ ใส่ให้ครบทุกอันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปชุบแป้งทอดกันค่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวแนนขอทำที่เหลือทั้งหมดก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ แนนก็ทำตัวปลาแซลมอนนักเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งทอดกันเลยค่ะ ทำเหมือนที่เคยทำทุกครั้งก็ เริ่มด้วยนี่เลย แป้งสาลีค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ เบาๆมือหน่อยนะคะ ระวังชีสมันจะแตกออกมา นี้ด้วย เกล็ดขนมปัง คลุกให้ทั่วๆเลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันค่ะ แป้งสาลี ตามด้วยไข่ค่ะ ก็เกล็ดขนมปัง โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่กระทะลงไปทอดเลยค่ะ อันนี้แนนตั้งไฟให้ร้อนแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใส่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันแล้วก็เดี๋ยวแนนขอทำให้หมดทุกชิ้นก่อนละกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตัวปลาแซลมอนของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้แล้วเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แซลมอนนักเก็ตครีมชีสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แนนก็ตกแต่งด้วยมายองเนสนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ตัว เอ่อ ซอสมะเขือเทศเพิ่มก็ได้นะคะ ก็ใส่ขวดแล้วก็บีบเลย นี่ประมาณนี้ ก็วางด้วยตัว เลมอนหน่อยก็ได้ค่ะ อย่างนี้เลยละกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้ แซลมอนนักเก็ตครีมชีสนะคะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ